เอนี่เอนี่โอเคเอ็น จังหวะยกไง ปุ๊บ คัด You มาร้องว่าอะไรนะ You been hit by ค่ะ You been hit by ต่างต่าง ต่างต่าง ซิก อันนี้ถูก ไม่ได้เต้นตรงนี้นะแต่ซ้อมไป เดินอันนี้เดิน
เดินโยกคอ
ใช่ อันนี้เป็นเดินฟรีสไตล์ค่อยๆเดิน เอนี่โอเค คัด อันนี้แหละ
ร้องแบบนี้อะครับ
แบบนี้
ลงให้ด้วยนะครับ
อะไรนะ
ลงให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวบอกให้
Are you walking ไอ้ยาแล้วผมร้อง
โอเค
<laughs> สูงเชีย
ยากตรงรอแล้วอ่ะ โอเค six seven go one and two three and four เอาขาก่อน
กี่ครั้งครับตะตะตะ
ตะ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 อันหลังใหญ่ด้วยใช่
เป็น double
บุ้ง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 
อ๋อ
three three one one ดะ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 โอเค
มือ
มืออยู่งี้ ดะกดหน้าลง เวลาตัวไปอย่าเอาหน้าไป นั่นแหละ แล้วก็เต้น มีนี่ด้วยนะ
นี่จะมีคนทำให้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวทำให้ โอเค six feel สูงสูง โอเค
คือสมมติ ตัวไปนี่หน้าต้องทิ้งตัวไปนี่หน้าก็ต้องทิ้ง
ใช่หน้าทิ้งไว้ถูกปะปะปะแอปะปะปะ โอเค แล้วก็
อ๋อ
ให้สูงวันนี้ตอนนี้ feel เป็นอย่างนี้ ถือว่า feeler ไม่เอาสูง พี่ถึงบอกว่าให้ยืดอกกดคอ feel มันจะได้มากกว่าเราทำแบบเงยหน้าแล้วก็ chest ไม่ up แต่ก็ไม่ใช่แบบเอาออกมานะ อีกที six seven go ดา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 มันเหมือนก้าวนึกถึงข้างดีกว่า ดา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 
อ๋ออยู่ center เลยใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ center seven go ดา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 เอาใหม่ อีกทีนึง ลองว่าอะไรนะ
ตรงไหนครับ
ฮุกอะเฮ้
2 3 4 3